สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม พศ 2566 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้ค่ะแท่ง day นั้นจบเป็นแท่งเขียวนะคะแต่ว่าสั้นกว่านะคะเนื่องจากกราฟทองนั้นเจอ area แนวรับค่ะราคา 2010 นะคะทำให้กราฟทองยังลงไม่ได้แล้วก็มีการดันราคากลับแล้วก็ถ้ากราฟทองยังเลือกเทรนขึ้นอยู่อาจจะเห็นกราฟทองกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ถามว่ามีแรง buy ไหมตอบว่ามีแต่ว่าในส่วนของกราฟทองวันนี้แผนการเทรดอาจจะต้องเล็งฝั่ง sell แต่ก็ต้องไป sell ที่แนวต้านนะคะเพราะว่าตรงนี้แนวรับ H4 ค่ะ H4 นะคะมีการสลับแท่งไปมาของ Time Frame H4 นะคะแน่นอนค่ะถ้ากราฟเลือกฝั่งข้างบนก็คือกราฟเลือกเทรนขึ้นนะคะแต่ถ้ากราฟเลือกฝั่งข้างล่างแสดงว่ากราฟยังมีการนะกลับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่โค้ชแพมจะเล็งเทรดหน้า buy นะคะแต่ว่ากรณีที่กราฟถ้าตรงระบบการเทรดคือต้องเทรดหน้า sell แต่ต้องไป sell ที่ต้านนะเดี๋ยวโค้ชแพมไปเช็คที่ Time Frame H1 นิดนึงค่ะสำหรับ Time Frame H1 ค่ะเช้าวันนี้อยู่ที่ราคานะคะ2028 ยังไม่ถึง 40 นะคะแล้วก็ราคา high ที่คาดการณ์ว่าวันนี้มีโอกาสจะมาก็คือ 40 วันนี้ถ้ากราฟทองยืนเหนือ 40 ได้ถึงจะมีโอกาสราคาขึ้นต่อแล้วก็ day ถึงจะจบด้วยเขียวนะคะแสดงว่ากราฟทองวันนี้ค่ะนะคะอาจจะมีการเนื่องจากนะคะก่อนหน้านี้กราฟทองนั้นมีการวิ่ง 12,000 จุดนะคะทำให้กราฟทองนั้นแท่งแดงและยาวมากแสดงว่ากราฟเขียวๆช่วงนี้ค่ะก็อาจจะมีการไต่ราคาการเกาะกลุ่มกันนะแล้วก็สุดท้ายนะคะอาจจะมีปัจจัยของข่าวถ้ากรณีขึ้นได้จะกลับมาที่ราคา 2,040 อีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะขาลงลงเป็นลิฟต์นะคะขาขึ้นขึ้นบันไดค่อยๆขึ้นไปจ้ะนะสำหรับกราฟทองใน time frame H1 ค่ะมีการบีบสามเหลี่ยมนะเทรดเดอร์ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเลือกทางนะคะสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยมกำลังแล้วแหละกำลังจะบีบแล้วแหละกำลังจะเลือกแล้วแหละนะฮะอันนี้นะเดี๋ยวจะเลือกทางค่ะ1แน่นอนถ้าลงมาจะกลับมาที่ราคา 2,010 อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเลือกฝั่งขึ้นคือด้านบนนะคะประมาณสัก 2,040 โซนนี้นะถ้ามาด้านบนโซนนี้กราฟจะมีนะคะเบรกแล้วก็มีย่อนิดนึงแล้วก็มีโอกาสราคาขึ้นต่อเป็น pattern การขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าลงมาด้านบนสมมติว่าเขาบีบสามเหลี่ยมแล้วก็ลงมาขออภัยลงมาด้านล่างก็จะมีการโยกแล้วก็กดราคาลงแบบนี้ นะคะแต่โค้ชแพมถามว่าเลือกฝั่ง buy ไหมก็นะคะมองว่ากราฟทองมีโอกาสราคาขึ้นแต่ทั้งหมดโค้ชแพมต้องการให้กราฟทองแสดงก่อนนะคะว่าจะเลือกฝั่งไหนนะเช่น1เลือกขึ้นต่อก็แน่นอนค่ะก็จะกลับไปที่ก็จะดันราคาขึ้นไปที่ราคา 2,040 และราคา 2,040 นั่นนะคะก็ถือว่าเป็นโซนแนวต้านแล้วก็ถ้ากราฟทองเบรกที่ราคานั้นแล้วก็ มีการกดราคาลงมาอาจจะกดมาราคาแนวรับตาม frame เล็กแล้วก็ดันขึ้นต่อนะคะดังนั้นโซนแนวต้านเอาไว้รอ sell โซนแนวรับเอาไว้รอ buy ราคากลางๆเดี๋ยวให้กราฟเลือกทางก่อนนะวันนี้ก็แพมแนะนำว่าถ้าต้องการเล่นหลอตใหญ่ใช้กำไรได้กำไรมากแนะนำว่าต้องเลือกตลาดเทรดอีกเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้ให้น้องบีบเลือกทางก่อนแน่นอนถ้าน้องทองดันราคาขึ้นเขาก็จะค่อยๆไต่ราคาขึ้นไปด้านบนนะคะก็จะไต่ราคาขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะแล้วก็มีการโยกแบบนี้ถ้าให้เขียนภาพให้ดูก็จะมีการนะคะดันราคาของกราฟทองขึ้นไป นะอันนี้ก็ ถ้าเป็นปกติในคลาสเรียนเนี่ยโค้ชแพมจะสอนแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีการวาดทิศทางของกราฟให้เทรดเดอร์ดูก่อน จะทำให้เทรดเดอร์เข้าใจง่าย เพราะตอนนี้กราฟทองมีการบีบแบบนี้ค่ะ เมื่อบีบแบบนี้แล้วนะคะ แน่นอนค่ะกราฟทองถ้าเลือกขึ้นเขาก็จะขึ้นไปแบบนี้ขึ้นไป และถึง area แนวต้านอาจจะมีการกดราคาลงมา ถ้าคุณอยากได้คลิปวิดีโอคำแนะนำดีๆแบบนี้นะคะ แนะนำเข้าไปที่คลาสเรียน นะคะในกลุ่มไลน์ ทุกห้องนะคะโค้ชแพมจะมีคลิปพิเศษในการสอนว่าวันนี้ทิศทางของกราฟมันจะเป็นประมาณนี้นะนะคะแล้วก็ที่เหลือคือให้กราฟแสดงให้ดู ถ้าสมมติว่ากราฟทองเลือกฝั่งลงค่ะ ก็จะลงมาฝั่งนี้นะคะ ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็นะคะอาจจะมีการโยกนิดหน่อย แล้วก็สุดท้ายก็กดราคาลงนะคะ นี่คือโอกาสกราฟทองวันนี้ วันนี้ก็แพมเขียนนะทิศทางของกราฟทองให้ทุกคนได้เห็นเลยว่ากราฟทองนั้นคำว่าบีบสามเหลี่ยมคืออะไร มันเป็นรูปแบบ pattern นะ ใครที่มีคัมภีร์นะคะ รูปแบบแท่งเทียนเงินล้านสามารถเปิดดูได้เลยค่ะ การบีบสามเหลี่ยมของกราฟทองแล้วก็เลือกทางนะคะเทรดเดอร์คุณสามารถนะคะเปิดคัมภีร์รูปแบบแท่งเทียนเงินล้านได้เลย เดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่หน้าไหนเดี๋ยวแพมจะได้นี่เลยค่ะทุกคนหน้า 24 นะคะทุกคนหน้า 24 นี่แหละ pattern ของกราฟกรณีขึ้น จะหน้าตาแบบนี้แบบที่โค้ชแพมเขียนให้ดูเลยนะทุกคนหน้า 24 เล่มสีม่วงนะคะ ส่วนนะคะใครที่มีคัมภีร์นะคะ เล่มสีน้ำเงินนะเทรดเดอร์เงินล้านก็มีเช่นกันนะคะ ถ้าเทรดเดอร์เงินล้านอยู่หน้าไหนเอ่ยนะคะเทรดเดอร์เงินล้านอยู่หน้า 89 เล่มสีน้ำเงินอยู่หน้า 89 เล่มสีม่วงอยู่หน้าที่ 24 นะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ก็รอชัดเจนกรณี sell ก็ sell โซนต้านโซนนั้นเห็นไหมคะชัดเจนเลยเหมือนที่โค้ชแพมบอกว่าเป็นการบีบสามเหลี่ยมนี่แหละก็จะเลือกทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะโอเคนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะ สายหลอดใหญ่รอทำกำไรชัวร์ๆ1ให้กราฟเลือกทางก่อนแล้วก็เล่นตามนี้2นะคะถ้ากรณีที่สายหลอดใหญ่โค้ชแพมจะไม่แนะนำให้เล่นกลางทางนะอันนี้เขาเรียกว่ากลางทางเดี๋ยวรอให้น้องเลือกทางก่อนไม่ว่าหลอดใหญ่หลอดเล็กเราก็เข้ามาทำกำไรเหมือนกันนะคะดังนั้นก็นะคะเลือกชัวร์เอาเลือกชัวร์เอาเป็นว่าเลือกชัวร์ก่อนแล้วค่อยเทรดนะชัวร์ๆชัดๆค่อยจัดงามๆนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปขอท่านพอร์ตฟ้าสดใสมีกำไรทุกวันขอท่านนะคะศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนจนกว่าท่านจะประสบความสำเร็จระหว่างทางนะคะอาจจะต้องมีการเรียนรู้ศึกษาเพื่อทำให้เราเข้าใจมากไม่ว่าวันนี้จะกำไรกี่ดอลแต่วันหน้าคุณสามารถคว้าเงินแสนเงินล้านได้ง่ายๆสบายๆแน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกคนสวัสดีค่ะ